โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งแต่สูตร กะหรี่สาวร้านรัก มาแม่ มาแม่ พวนผัวกูป่วยนี่มาแม่ พวนผัวกูป่วยนี่มาแม่เห็นปะ เอาบ้าเอาบ้าเอ้ยพวนผัวกูป่วยนี่
โอ้ย
พวนผัวกูเฮ็ดจมูกมันลุกบ่ฮอดดิเอาบ่ เป็นไร อ่าเป็นไรสามีสงสารน่ะ เป็นไรสามีสงสารสามีไม่สงสารค่ะเราสงสารสามี
เขาถามว่าสามีเป็นอะไรน่าสงสารจังก็บนเขียนว่า
สวยหุ่นดีจ้าอา ดู ดูจากการแต่งตัว เบอร์ตอง กินข้าวแลกกับอย่างบ่ทันได้กินเลยจ้า ครีมน้องคำล่าใช้ดีมากขอบพระคุณค่ะคุณแม่ อย่าฝ้าลูกผัวอย่าฝ้าลูก จะสิลูกไปใส่หลักคุณสามีโอ๊ยโอ๊ย ว่าวตลกเฮกายสู่ฟังในอย่าฝ้าว ให้กูขายก่อนมือนี่กูบ่ทันได้แขกเพราะคุณพวกผัวกูพวกผัวกูเฮ็ดจมูกนี่อย่าฝ้าว <laughs> ไม่ยังไม่ทันได้แขกเลยค่ะวันนี้อย่าตบแห้งมันแดงหมดแล้ว เอ้ย กูตบพักคักนะถอดากนี่
อืม
เออ หืมโดนตบแล้วเบิ้งแน่เบิ้งการตีดกีตาเนี่ยตางูสิงนี่บ่ย่านตี เขาน่ะนี่เป็นแต่แม่เบี้ย อีนี่น่ะงูสิงเลี้ยงงูสิง แม่เบี้ยเนี่ยเขาเลี้ยงงูเห่างูจงอางกูน่ะเลี้ยงงูสิงไว้ซัว ต้มซัวงูสิง เอฟสุดตอนนะจ้าเรออ้าว ใส่เป็นยางพัทยาดิถือสีได้ดิ น้าว สะอ่อนนมสั่งครีมหน่อยค่ะทักแชทค่ะคุณแม่ บ่มีคำถามอีกบ่พรุ่งนี้ไปไหนมาครับว่าจ๋า อย่าเฝ้าถามค่ะลืม สวยขึ้นทุกวันมาสั่นเอฟชุดอ่าได้บอเริดมาสั่นอืมใส่ชุดนี่หามใส่สลิป ผู้ใดใส่ชุดนี่อย่าใส่สลิปเห็นบ่บ่เห็นแขนสลิปเลย ห้ามใส่กางเกงใน ใครใส่ชุดนี้ห้ามใส่กางเกงในใส่กางเกงในปุ๊บทุบเลยไม่ปังค่ะทุบค่ะ ผัวลุกระว่างหลังเด้อ แม่หยัง เห็นนอนอยู่นึกว่าแต่บ่สบายผัวไปเฮ็ดจมูกเจ้าไปเสียมจมูกใหม่ <laughs> ไว้บ่ทันได้กราบสบายดีซ้ำมื้อนี้ข่อยหลงไงฟ้าวแต่อยากขายไงบ่ทันได้แขก <laughs> กราบสบายดีพี่น้องปองป่ายสุภูทุกคนจ้าพ่อกับข้าพเจ้าจ้าอีหลาหีตีหีตึงจ้าถ้าผู้ใดหีนู่นบ่แม่นหีข่อยจ้ายุ่ยๆกราบสวัสดีหีตีหีตูนถ้าผู้ใดหีนู่นบ่แม่นหีข่อยเออเลิศ ผัวเจ้าเป็นหยังผัวข่อยเป็นคนจ้าโอ้ยเว้าหยอกผัวไปเสริมจมูกเจ้า ยัวเพชรเราหนึ่งเลิศบ่หญิงสุดนี่เลิศบ่ ว่าแต่เมียรังว่าสั่นเบิ่งตา เบิ่งการแต้มตากรีดตา งูสิง เขาน่ะเป็นแม่เบี้ยเลี้ยงงูจงออกจงอ่างเลี้ยงงูเห่าอันนี้เลี้ยงงูสิงเอาไปต้มซั่วเลิศ ต้มซั่วงูสิงยุคโควิดบ่มีแนวกินเออใส่ใบมะขามอ่อน สุดเซ็กซี่มากนอกทักแชทค่ะ ซี เอฟ สั่งมาสองร้อยเก้าสิบเก้าจะขายให้ในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าเลิศ พร้อมใส่ซื้อผู้ใดซื้อสุดเนี่ย บ่ซักค่ะใส่แล้วส่งเลย ซี เอฟ มือนี่ส่งมืออื่นจากกินเหงือกินไข่ติดแน่นอน ผู้ใดเป็น เอฟ ซี อีหลาพ่อกินเหงืออีหลาแน่นอน บ่มีซักค่ะ <laughs> พันหลาแปลนเพศยังคะอืมมาดูกีสันชีเออ กีมใส่ได้สามมือผิวหนาดีขึ้นเลยอ้าเลิศใส่สามมือผิวหนาดี เจ้าตัวข่อยด้วยจะเบาอีหลียาย ใส่สามมือผิวหนาดีว่าสั้นใส่สี่มือบ่เป็นผัวเซิงเบิดมือบ่เอื้อยปวดพอ ตัวเก่งไม่เก่าเนี่ย งามหลายยืนขึ้นแน่ว่าสั้น กูก็คือคนทองบ่บ่ละสู ชีบอกไม่ได้พักบอกไอ้
มันติด
สุดเตะผัวว่ามันห่วง เบิ้งบล็อกก่อน บล็อกก่อนจ้าบล็อกแล้วหนึ่งเออเอ้ย อยากได้ครีมทักแชทจ้าหันข้างเบิ่งยาย เฮ้ยตางูสิงวะ เฮ้ย สวยบอ สวยบอให้หันข้างแล้วสวยบอ
ใส่น้ำแข็งมา
โอ้ยอีขิงนมหี <laughs>
ใส่น้ำแข็งมา
แป๊บนึงด้วยค่ะ หัวกระไส้อยู่หันหลัง ผัวใส่ค่ะโอ้ยเห็นหีหรอบ่ผัวกับใส่อยู่ สวยจังงามแท้ขอบใจจ้ากราบสบายดีพี่น้องปองไปสุภุทุกค้น
โอ ย
เจ้าดีตีย้ายบอจ้าอ๋องอยากคุม
ห่วย
เต็มสิบบอหักเด้อสุดนี่ เป็นยางที่พัทยานี่กูได้ผัวฝรั่งสิบคน เออใส่เงินดอลลาร์หืมกูเป็นเงินกูเป็นคนฝรั่งแท้แบบอีฮาน่ะมันเบาเห็นบอกูนี่ฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นบอ <laughs> สนใจครีมค่ะเก็บปลายทางเก็บปลายทางทักหาตัวแทนเลยจ้าเลิศ number one see you again welcome to my and life so to you เออฝรั่งเต็มโตเด้นี่คำลา <laughs> มือหลังใส่ลายดอกเด้อมันคอยคือกะลีเต็มตัว อย่าจือ ใส่ลายดอกบ่หมายถึงว่าเป็นกะรี ขนาดส้นคนใส่สุดดิบดีก็ยังเป็นกะรีได้เออเอาแม่อีหลีใส่สุดลายดอกอย่าว่าเขาเป็นกะลีเด้อพวกพวกแต่งตัวดีๆนั่นแหละเออกะลีเบิร์ดตัวสวยค่ะเออติดตามมานานแล้วอ้าวเออเลิศฉันสวยบอฉันเป็นยางที่พัทยาเสด็จผัวฝรั่งเศสคนเดียวหมากับมาดมถูกบอลค่ะเออเลิศงามแท้ขอบใจจ้าสบายดีจ้ากาสบายดี สามพันสองร้อย ท่านวันนี้สามีเราทำจมูกนะคะเรารับบทเป็นนางพยาบาลหีเขียวเลี้ยวตู่ตูดเนอะเอออืมเอาโมแมนงูสิงสิงงูคักคักโอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อปังมากภาษาขอบคุณค่ะว่าแล้วว่าบ่แม่นงูสิงสิงงูแต่มึงอย่าเด้อกูสั่งงูสิงไปขักกาแตกมึงเด้อแม่เบี้ยได้นี่กูเป็นแม่เบี้ยเออแม่เบี้ยเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงงูจงอ่างเลี้ยงงูเห่ากูน่ะเลี้ยงงูสิงอะย่างกูหิวกูก็ต้มซั่วกินเออสวยหุ่นดีมากเลยขอบใจจ้านมสวยอ้าวสวยมากวันนี้อีขิงอีขิงอ่อนอัวแม่อีขิงอ่อนอัวแฟนเพิ่นหน้าเปลี่ยนเลยครับ <laughs> ว่าเปลี่ยนจังไหนหน้าปานถึกไม่หน้าสามทุบหน้าว่าสั่นไม่แบบไม่หน้าสามทุบนานนะเออนางว่มเอาเลยอุลูออกมาว่าสั่นสวยงามว่าสั่นขอบใจจ้าผู้ใดสนใจครีมทักแชทคือเกากองอุลุยอะไรอยู่นี่กองครีมค่ะผู้ใดสนใจทัก
ขิงอยู่ดีๆโหลดคือ
ขิงอยู่ดีๆลูกเบิ้งแม่สิขายตัวดิบ่ตาเด้ดอกคักมันนี่แมนดอกคักดอกแน่ค่ะเบิ้งแต่สายคอฝรั่งมันเห็นมันเซิงนี่มันดึงสายคอหัดคอสีแล้วมันบ่ไดีตายเลยตายข้าห้องเลยชอบนางพูดขอบคุณค่ะสวยมากครับเอออย่าจือเด้อน้ำสีเด้อ <laughs> แม่คือซาตานไม่ใช่ แม่ไม่ใช่ซาตานลูกแม่เป็นกะหรี่ดูจากดูจากกางเกงเออดูจากชุดที่แม่ใส่นะลูก ขอเบิ้งจมูกผัวน้ำแน่น่ะดีเขานอนแองแรงอยู่หันกระเบิ้งติลา เอออย่าจือ เอฟ ซี จากประเทศไทยขอบคุณจ้า สวยน่ารักขอบใจจ้ากราบสบายดีกราบสบายดีสุผู้สุคนจ้าพ่อกับอีหลาหีเขี้ยวผู้เก่าจ้ายั่ว ชอบคำล่าดูตั้งแต่คำล่าตำบักฮุงจ้าสุมือก็ยังต่ำอยู่จ้าแต่ว่าต่ำว่าค่อยได้ลงคลิปปันไดเออเฮาเฮาอยู่ในเมืองเนาะเฮาต่ำเฮาสิไปจกประแดกประเต่าจังสิมันบ่ได้เด้เออ เนียนบ่ เออเฮาแบบไฮโซในบ้านนอกแต่ว่าเฮามาอยู่ในเมืองจังสินะเฮาสิมาจกปลาแดกตำตำบักฮุงมันก็บ่เป็นเออเออ จะบอกคักเนาะอีหลีเป็นคนตรงๆ หีเขี้ยวก็ว่าหีเขี้ยวค่ะเป็นคนตรงๆโลด รับลูกค้าแมนจ้ารับลูกค้า วี ไอ พี ตีสาวแมน มักเบาแฮะลูกค้า วี ไอ พี ค่ะตายค่าคุยแมนใส่สุดแบบนี้นี่ตายค่าคุย ถือสีถือเขาสีไงฝรั่งมันซาดิสเนาะมันสายปลาเถื่อนสีนั่นมันก็ดึงสายข้อขึ้นมานั่นมันก็หักข้อเฮาหายใจบ่ออก เออเฮากระดิ่นซักดิ้นซักง้อมันก็ว่าแต่เฮาถูกใจเออสุดท้ายว่าสั่นกูหายใจบ่ออก สามสี่กูแล้วพอดีกูใจขาดตายพอดี <laughs> มันก็ว่าเฮาเมื่อยไงเออ มันสีแล้วมันก็ถิ่มเงินโปะให้มันก็ออกแต่ห้องไปมันก็ว่าเฮาเมื่อยมันก็ว่าเฮานอนสุดท้ายว่าเฮาใจขาดแล้ว แลบเลียน
เคยเฮ็ด
<laughs> แลบเลียนก็โลออกมาเด้หายใจบ่ออกป่านคนผูก็ตายพุ่นละสู อย่าหาจู <laughs> อย่าหาตูดอย่าอย่าหาแต่งตัวคืองูสิงกูบอกโลด แต่งตัวคืองูสิงนี่อย่าเฮ็ดเบิ่งพูน <laughs> กีตาว่าแม่นเอ้ย วันนี้พี่แววหาแขกให้กี่คนวันนี้พี่แววอ่าวันนี้พี่แววหาแขกนะคะอ่าหาเพื่อนเพื่อนกินข้าวไม่ใช่แขกค่ะเออน้องการกล้วยชื่อน้องการกล้วย ดิฉันชื่อว่าน้องการกล้วยค่ะอันนี้คือแขกที่พี่แววให้มาค่ะคนคนสุดท้ายแล้วค่ะห้องสุดท้ายแล้ว อันนี้คือแขกที่พี่แววให้มานะคะ อย่าโป๊กหนาสิล่ะ
นี่นะคอยว่าเขาเจ็บดังนะนะ นี่นะคอยหัวเขาเจ็บดัง
อันนี้คือแขกที่พี่แววให้มานะคะ
อ้าว
เบาผ่านเคยเนาะคำลาเออเลอคำลาเป็นคนลาวหรือคนไทยเป็นเป็นคนเวียงจันทน์เออ บางเทื่อก็ไปอยู่ปากเซ่บางเทื่อก็อยู่เมืองโขงบางเทื่อก็อยู่กรุงเทพบางเทื่อก็อยู่อุบล สุดเจ้าคือสิแสบคักเนาะยายแสบกว่าตับบักฮุงพริกบักพริกเศร้าเม็ด ชอบตั้งแต่กินกับข้าว อยู่เถียงหน้าจ้าขอบใจจ้าเสริมดังเท่าไหร่สาวคำหลาปกติสองหมื่นสองจ้า มีโป่งไงโป่จับคงจับคู่จับนั่นจับนี่จ้าเออ จับนู่นจับนี่ไงเออปูจับคู่จับคู่จับนู่นจับนี่มาจับหนูไหมเออจับหนูไหมเออเลิศ ปวดแห้งบอมันบ่ปวดจ้าแต่มันอันนั้น มันบ่ปวดมันบ่แต่ว่ามันตึงมันบ่มันไข่มันบ่
ไม่ปวดแต่บวมนะครับผมตอนนี้
เออมันบ่ปวดแต่มันบวม หาผู้ชายน้อยไหมไม่เอาผู้ชายน้อยค่ะชอบผู้ชายเยอะค่ะ บอกแล้วว่าหาผู้ชายน้อยบอกกูบ่เอาผู้ชายน้อยมาผู้ชายใหญ่น้อยๆเท่านี้เอามาเห็นหยัง เอามาแย่หูบ่เงเอามาแย่หูตีน้อยๆเท่านี้หันกูมักผู้ชายใหญ่บ่ได้มักผู้ชายน้อย แหม่
ไม่กิน
ขิงยาเฮ็ดลูกก๋วยเตี๋ยวแม่สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินบ่ กินกับไข่เลยเด้อ อย่าฟ้าวขิง
ไม่ซ้ำเลย
ไม่ช้ำเลยเออบ่ซ้ำเลยตาผัวนั่นทีแดงบ่เห็นแล้วของแม่นบ่ซ้ำเนาะอืม
แค่นี้เลย แค่นี้ละบ่แดงแล้ว
ลืมว่าตัวเองมาแต่ใสขี้เดียดกูอยู่เมืองโขงบักพา กูบ่ได้ลืมบักฮา เมาแล้วว่าลืมว่ามาแต่ใสกูบ่อยากบอกเขาบางเทื่อเขานำขากูเด็ลูกอีเวนเออ เว้าแล้วว่าลืมกูบ่ลืมจักดีค่ะไปเบิ่งในเฮือนกูสร้างอยู่เมืองโขงหันบักฮาเมืองคันกูลืมกูสิสร้างบ้านเฮ็ดหยังอยู่บ้านเกิดเมืองนอนกูหัน โอ้ กูสูน อย่าเด้ออย่าให้กูได้นั่งสีหอดเฮือนเด้อ เฮ็ดดังมาตาตีผ่านจีนอย่าจือว่าจะถือไม่นาสาม เขามาเขามาเบิ่งเขาว่าแต่ผิดกันกับผัวเออผิดกันกับเมีย